เลิกนั่นลูกชายเด็กจ้ะ
สวัสดีครับวันนี้อาเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมติดปั๊มน้ำครับผมเป็นสวนทุเรียนครับผมที่บ้านปากแดงครับผม นี่นะครับ อันนี้ปลายน้ำครับแพงอยู่ลุมพูนครับวะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแผงครับ แนวดิ่งประมาณจากสามสิบเมตรครับ ทรงไกลประมาณร้อยร้อยเมตรครับผม อยู่ข้างล่างครับผมวันนี้มากับแม่ ครับ กับทีมงานอยู่ข้างล่างครับผม พูนเป็นสระครับ
สั่งให้พอวะ
แม่กำลัง ลามสุกินครับวันนี้
คืนล้านคืนจบอนาคต
พูนครับ พ่อกำลังดังไฟ ลามครับผมลามวันนี้ นี่ครับแพงเอาอยู่นี่ อันนี้เดินท่อให้เรียบร้อยนะครับผมข้างบน ปั๊มน้ำเขาอยู่ข้างล่างนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ